เป็นพี่เพนต่อให้เป็นพี่ด้วย ถึงปิดได้ก็ไม่ใช่เพราะเรา เพราะสิ่งที่เขาเชื่อคุณต้องเชื่อปุ้ย
ใช่ ตอบเหมือนกันเพราะภูมิอาฟเตอร์ก็ตอบแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องมั่นใจทุกครั้ง เชื่อเลยว่าวันนี้ก้าวประตูออกไปเพราะว่าสีหน้ามันจะแสดงอันนี้คือเป็นสื่ออ้อยกำลังเทแล้วนะ ตั้งแต่เราออกจากบ้านตอนเช้าลองสังเกตดูได้ตื่นเช้ามาโอ้โหโคตรขี้เกียจเลยไม่อยากทำงานเลยอ่ะลุกขึ้นมาโอ้โหง่วงอยู่เลยยังไม่ตื่นขึ้นมาวันนั้นคุณไม่ต้องไปไหน เพราะคุณคิดตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่วันนี้พอเราลุกขึ้นมาวันนี้ฉันได้แน่นอนเลยเชื่อเลยวันนี้ขายกาแฟได้50กล่อง ยังไงก็ได้ถ้าไม่ได้ไม่กลับบ้าน มันจะทำให้เรามีพลัง เราต้องเชื่อก่อนว่าเราได้ทุกวัน ไม่ได้ไม่เป็นไรไหมคะไม่เป็นไร
ได้
แต่เคยได้ยินคำว่าพลังจักรวาลไหมคะ
เคย
คือทำไมอ้อยถึงเชื่อคำนี้แต่ก่อนเนี่ยอ้อยไม่เชื่อและเป็นคนที่ดื้อไอ้คนวันอังคารมันก็ดื้อ จะบอกว่าวันอังคารเยอะนะ
อังคารเพียบเลย
เอ๊ะรวมตัวคนวันอังคารหรือเปล่า
เอ๊ะไอ้บอกมาวันแรกก็ลงตัวแล้ว
หยิบออกนะหยิบออกจากถุงเดี๋ยวเก็บถุง
วันเสาร์ค่ะ วันแข็งวันแข็ง
เพราะอ้อยเป็นคนเกิดวันอังคารแล้วอ้อยจะเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไร
แข่งกับอังคาร
เชื่อมั่นในตัวเอง
ถูกถึงสิ่งที่เราทำอ่ะรู้ทั้งรู้อยู่ในหัวใจนะว่าผิดนะแต่ฉันเดินแล้วอ่ะฉันต้องเดินให้สุด คือเป็นอย่างนั้นจริงๆงั้นมารวยกันให้สุด
ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมแม่
แม่ถ่ายรูปได้ไหม
เอาลึกๆนะส่วนจริงๆเราต้องทำเป็นแบบอย่างแบบอย่างมีค่ามากกว่าคำสอน มันต้องทำบางคนบอกโอ้โหทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำไมต้องทำเพราะวันนี้เราแตะแสนให้ทีมงานดูยังไม่ได้เลยขาดไป 4,000 กว่าบาท
ใช่
เดือนแรกเป้าหมายคือ 100,000 บาท แต่ก็ขาดไป 4,000 กว่าบาทแต่ถ้ารวมกำไรขายปลีกมันก็ถึงนะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่โมว่าถึงเพราะกำไรขายปลีกมันคือขายปลีกไงเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพูดเสมอคือความเชื่อให้วันนี้ เชื่อตัวเองให้ได้ค่ะ ว่าเราจะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้แต่อ้อยขออนุญาตนะคะอ้อยไม่ใช่มนุษย์เงินล้านเดี๋ยวโดนพี่ส้มว่า
ใช่ค่ะ
อ้อยจะเป็นมนุษย์ร้อยล้าน
ถูกต้องค่ะ
แต่ก่อนที่จะประกาศแบบนี้เขาจะบอกว่าถ้าเธอร้อยแล้วฉันก็ได้เท่าไหร่อะไอ้ถ้าเธอล้านแล้วฉันก็ได้เท่าไหร่ล่ะ
แสนเดียว
ใช่ ฉันจะเอาร้านไงเธอจะมาร้านได้ยังไง
เชื่อให้เชื่อที่หนึ่งคือเชื่อตัวเองก่อนวันนี้การทำงานทุกครั้ง
มุมนี้กินไม่หยุดเลยนะมุม อยู่ใกล้ๆใช่ไหมใช่
ต่อให้เราเข้ามาใหม่ก็เหอะ
มุมนี้กินกันอย่างเดียว
ยังไม่จำเป็นที่เราจะต้องเห็นผล เคยมีคนบอกว่าวันนั้นอ้อยจะเป็นคนที่มาจากทางอาหารเสริมอย่างเดียวเลยนะเคยมีคนบอกว่า
มันมืดแม่
ไม่รู้จะไปพูดยังไงอ่ะคนนี้เป็นเบาหวานคนนี้เป็นมะเร็งคนนี้เป็นความดัน
ค่ะ
พูดไม่ได้อ่ะเพราะเราไม่ได้เป็น อ้อยก็มองหน้าแต่อ้อยพูดได้นะอ้อยก็ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่อ้อยขายคนเป็นมะเร็งได้อ้อยไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งด้วย ถูกปะ
ถูกค่ะ
ต้องรอให้เป็นมะเร็งก่อนถึงจะขายของปริศนาได้เหรอไม่ใช่
ใช่
ต้องเป็นทุกโรคก่อน ถูกไหมจะเคยเจอไหมเคสแบบนี้เคยเจอไหมคะบางคนบอกจะขายยังไงอ่ะเราไม่ได้เป็นเบาหวานอ่ะไม่รู้จะไปบอกกับคนเป็นเบาหวานอ๋อเดี๋ยวรอพี่เป็นเบาหวานแล้วพี่จะไปขายเธอนะมันไม่ใช่ไงคือวันนี้ product เห็นในคลิปวิดีโอหมอก๊อฟไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
คุณสมบัติของตัวนี้อย่างใครอยู่ในโน้ต กดเข้าไปดู คุณสมบัติของตัวหอมกฤษณาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดกระตุ้นอินซูลินได้ กระตุ้นตับอ่อนให้ผลิตอินซูลินแบบธรรมชาติได้ ช่วยลดไขมันได้เวลาช่วยลดไขมันเวลาเรายกตัวอย่างยกเคสใกล้ตัวเลย เคสแม่พี่ส้มเลย แม่พี่ส้มกินหอมกฤษณาจากวันแรกไม่เชื่อเลย520 520แล้วแม่พูดว่าอะไรรู้ไหมคะแม่บอกว่าถ้ามันดีแม่จะแนะนำคนต่อให้ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเราต้องทำยังไง
วันนี้แม่ปิดไดมอนด์ด้วย
สิ่งที่สำคัญเราต้องพูดยังไงรู้ไหมคะ อย่านั่งเฉยเด็ดขาด
ต้อง
ช่วงเวลามาแบบนี้อะถ้าเป็นเรา ถ้าเป็นลิศจะพูดยังไงถ้าแม่บอกว่าถ้าดีจะบอกให้ลิศจะพูดว่าอะไร
อันนี้ตอบ นะ
เอาลิศตอบ
อันนี้ตอบเลย นี่เป็นตลอดเลย นี่กำลังจะตอบเลยอ่ะ
เอ้ยอัดวิดีโอไม่ได้แล้วเนี่ย
หาช่วง เพชรจะตอบว่าอะไร
ผมไม่รีบตอบดีกว่า
ให้จับจุดเอานะอ้อยจะสอนแบบไม่สอนนึกภาพออกไหมคะเพราะวันนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องเรียนหนังสือแบบเคร่งเครียดไง
ครับ
วันนี้อ้อยจะสอนแบบไม่สอนและเดี๋ยวเรามา after กันว่าได้อะไรบ้างวันนี้เราต้องทำงานแบบมีความสุขเราต้องเรียนไปพร้อมกับเสียงหัวเราะเราจะตอบว่าอะไร
ผมไม่เข้าใจคำถามพี่
สมมุติว่าวันนี้ แม่บอกว่าแม่เป็นไขมัน520
ครับ
แม่บอกว่าถ้ากินดี แม่จะขยายต่อให้ลิศจะทำยังไง
นี่อีกแล้ว
ไม่ใช่เพชรจะทำยังไงเพชรจะทำยังไง
สงสัยนี่ต้องตอบแล้วแหละ
ต้องบอกว่าไม่มีผิดเดี๋ยวต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะเรากำลังจะเหมือนเล่นกิจกรรมกันเพชรจะทำยังไงสมมติพี่บอกว่าเนี่ยพี่อะเป็นไขมัน520
ครับ
ถ้ามันดีนะเพชรเดี๋ยวพี่บอกให้พี่เน้นคนกว้างพี่รู้จักคนทั่วประเทศเลยเพชรจะพูดยังไง
ผมก็จะบอกว่าสินค้าของผมดีผมกล้าให้ซองเลย
ปรบมือให้เพชรค่ะ
ขอบคุณครับ
คือเพชรมีความเชื่อ จับจุดได้ไหม
อืม
เพชรมีความเชื่อสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยบางครั้งอะเราไม่ได้เป็นหรอก แต่เราเชื่อแล้วไงว่าสินค้าเรามันดีเพราะอะไรหมอก๊อฟก็ออกมาพูดถูกไหม เวลาเราขายสินค้าพวกนี้สำคัญมากที่สุดเราต้องขายความกลัวให้ได้ บางคนบอกว่าสมมติมันจะมี2อย่างขายความกลัวแต่อันเนี้ยใส่ความเชื่อเรื่อง product ใส่ความมั่นใจ วันนี้บางครั้งนะ เหมือนเคยเจอนี่ไหมที่เวลาคนไปออกรบอะค่ะ แล้วเขามีตะกรุดอยู่อันนึงใส่ปากอะ แล้วตะกรุดหลุดออกไปแล้วฟ้าตะกรุดเข้าปากอะแล้วมันดิ้นดอกแดกดอกแดกในปากอะโอ้ของเข้าขึ้นเท่ากับของมันดีมากเลย แต่เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาอมอะมันคือตะกรุดไงคะเขาถึงรบต่อได้ทั้งที่มันเป็นเขียด ถูกปะ เพราะเรามีความเชื่อหัวเราะเพราะเรามีความเชื่อไงเพราะเรามีความเชื่อ คนที่เขารักเราอ่ะ
หยิบเขียงเข้าปาก
เขาจะเชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่งว่าตัวนี้มันช่วยได้
ลืมเบิง เชื่อแบบงม
ถ้าวันนี้เขาเปิดรับว่าวันนี้อ๋อเพชรมันบอกว่ากินแล้วดีเว้ย
ไก่ย่าง
ไม่เป็นไรลองกินมันให้สุดๆมันบอกว่าถ้ากินแล้วไม่ดีมันรับเงินคืน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ใจมันจะเปิดการรับไงคะแต่ถ้าวันนี้บอก มันจะใช้ได้เหรอไม่เห็นจะน่ากินก็กินมั่งไม่กินมั่งจะเห็นผลไหมคะ
ไม่เห็น
เพราะตัวเราขายไม่ได้ไงเราไม่ได้ใส่ความเชื่อถึงคนที่เขาจะกิน และสิ่งจะเพิ่มมาอีกสมมติว่าพอกินแล้วเนี่ยพี่ส้มจะพูดเสมอเสมอว่าหลักการติดตามสำคัญที่สุดแต่ข้อนี้ทีมเนี้ยทีมอ้อยไม่ห่วง พี่เพนสอนเรื่องการติดตามดี เวลาเราเอาสินค้าไปหาคนเนี่ย เราจะตามภายใน
3 วัน 3 วัน
ตบมือให้เพชรไอ้ตบมือให้ตบมือให้นิดอ่ะ
เอ้ย เรา3 วันขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะตามอะไรก็แล้วแต่ตามคน ตามกินสินค้าตามภายใน 24 ชั่วโมง บางคนเอาไปแล้วค่ะ ให้ไปแล้วแต่ไม่ได้สนใจไง ถ้าสมมุติว่าเราตามอีกวันเพชรเมื่อวานพี่ให้หอมกฤษณาไปอ่ะเพชรกินหรือยัง เพชรบอกอ๋อยังไม่ได้กินเลยลืมไปนะเพชรเชื่อไหมว่าเพชรแม่เพชรน่ะเป็นความดันพี่รู้ว่าเพชรเป็นคนรักแม่วันนี้ถ้าเพชรไม่รีบให้แม่กินนะถ้าพรุ่งนี้แม่เพชรน่ะหกล้มไปอ่ะน็อกไปอ่ะเพชรจะเสียใจตลอดชีวิตเลยนะเพราะตัวนี้มันช่วยได้ ขายความกลัวให้เขา เขาต้องรีบให้แม่กินป่ะ แต่ถ้าวันนี้เอาไปให้เขาเลย3 เดือนกลัวโทรไปเด็กเพชรมันบอกว่าสินค้าไม่ดีบางคนที่ไม่กล้าตามอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะกลัวเขาบอกว่ากินแล้วไม่เห็นได้ผลเลยถูกไหมเป็นไหมพี่บอลยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยกลัวเปล่า <laughs> อย่ากลัว เพราะอะไรรู้ไหมคะเหมือนกับที่อ้อยตามพี่ แตน พี่แตนกิน หอมกฤษณาไปประมาณ3 วันแต่อันเนี้ยอ้อยพลาดเองเพราะบางทีคนอ้อยเยอะ อ้อยไม่ได้ตามแกตั้งแต่วันแรก 2-3 วันแรก อ้อยตามแกวันที่3พี่แตนกินหอมกฤษณาแล้วเป็นยังไงอ้อยพี่กินแล้วพี่ไม่เห็นผลเลยว่ะพี่คงจะต้องดูอีกหน่อยเหรอพี่แตนกินยังไงอ่ะพี่แตนก็กินเหมือนที่อ้อยบอกกันแหละเหรอแล้วพี่แตนรู้สึกหรือเปล่า ว่ามันถ่ายท้องดีขึ้นเออใช่เนาะมันถ่ายท้องดีขึ้น แล้วพี่แตนรู้สึกไหมว่าผิวพี่ลื่นขึ้นเออว่าผิวดีขึ้นเราชี้นำให้เขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเขา พอหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ พิมพ์มาเลยค่ะพี่รู้อีกอย่างหนึ่งตาพี่ดีขึ้น นะอันนี้เขาเรียกว่าหลักการติดตามนะคะแต่สิ่งที่สำคัญทั้งหมดที่อ้อยพูดไปทั้งหมดก็คือ1เรื่องความ
เชื่อ
เชื่อ ใส่ความเชื่อตัวเองว่าตัวเองเก่งที่สุด วันนี้ต่อให้ เราเป็นคนใหม่เพิ่งกินหอมกฤษณาแค่แก้วเดียวก็ได้ แต่วันนี้เราจะมีผลลัพธ์ของคนที่กินกฤษณาแล้วดี เราต้องเชื่อในการนำเสนอคนต่อไปเพราะวันนี้เราเอาสิ่งที่ดีๆไปให้เขา ต่อให้เขาไม่ทำธุรกิจ ต่อให้เขา ไม่แนะนำคนต่อ
เออ
ด้วยแผนธุรกิจของกฤษณาอินเตอร์อ้อยบอกเลยเราไม่อายใครนะเขากินสินค้าเฉยๆเราก็สามารถทำให้เขามีรายได้ได้
นั่งดี
โอเค สิ่งที่หนึ่งเชื่อตัวเอง
โทรมานั่งดีพี่ก็ให้ กินเยอะๆไปขอน้องบอส ไปโทรหาน้องบอส
ห้าม ขออนุญาตว่า เดี๋ยวกลายเป็นว่าคนไม่อยากโทรมาหาอ้อยเลยขออนุญาตว่าอย่าบอกเด็ดขาดว่าตัวเองไม่เก่ง เพราะอ้อยเชื่อว่าทีมงานอ้อยเก่งทุกคน อย่างน้อยๆคุณตัดสินใจเซ็นใบสมัครคุณกล้าที่จะชวนคนกินกาแฟถึงจะได้ไม่ได้อ้อยถือว่าคุณคือเก่งที่สุดแล้ว นะคะ เราเก่งที่สุดเชื่อที่สอง เชื่อสินค้าให้ได้ ว่ามันดี ถ้าจะเชื่อสินค้าให้ดีมีวิธีนิดเดียว หาความประทับใจจากมันให้ได้ อย่างอ้อยหาความประทับใจจากขอไอตัวกาแฟจากอะไรรู้ป่ะคะ แค่ฉีกอ้อยก็ประทับใจแล้วอะ
อ่า
ถูก กลิ่นมันไม่เหมือนใครจริงๆนะหลายๆคนน่ะเราอะเข้ามาที่เนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้เข้ามาเพราะกาแฟฉันเข้ามาเพราะคำว่าหอมกฤษณา แต่วันนี้ทำไมเราขายกาแฟได้เยอะ เพราะจุดเด่นของมันไงคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันว่าหาจุดเด่นของกาแฟกัน เนาะว่ากาแฟมันดียังไง
ไม่เอา
เชื่อที่ 3คือเชื่อ
วันนี้
upline ที่เขามีความรู้สึกว่า upline เนี่ยมีหลายแบบ Upline ที่เขา ติดรอบประชุมหรือ upline ที่คุณมีความรู้สึกว่าเวลาคุยกับเขาแล้วคุณมีไฟทุกครั้งเลยอะ หรือคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากก๊อปปี้เขาเป็นแบบอย่าง วิธีการก๊อปปี้สิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดเนี่ยการก๊อปปี้เราชอบใครเราชอบบุคลิกแบบไหน เราดูแล้วปรับเป็นตัวเราไม่ต้องก๊อปปี้วิธีการพูดของเขา เพราะคนเราไม่เหมือนกันบางคนอ้อยเคยเจออยู่คน ชอบวิธีการพูดเหมือนอ้อยมากเลย อ้อยชอบทำแบบเนี้ยเขาก็จะมาทำแต่เขาดีดไม่เป็นนึกภาพออกไหมเขาดีดไม่เป็นไม่จำเป็นเราชอบอะไรเราแค่ก๊อปปี้และฝึก ทำให้เป็นตัวเราทำให้เป็นวันนี้ตัดสินใจทำกฤษณาอยากเป็นมนุษย์เงินล้านเพราะเชื่ออ้อยคุณคิดผิด คุณต้องเชื่อตัวเองอันดับแรกก่อนว่าคุณจะสำเร็จในกฤษณา เพราะต่อให้อ้อยพาคุณสำเร็จยังไงก็ช่าง แต่คุณไม่เชื่อว่าคุณได้จบ อย่ายัดเยียดความสำเร็จให้เขาเด็ดขาดมันจะกลายเป็นว่า เขาไม่อยากได้อะไรเลย บางคนอยากกินให้เขากินอย่างเดียวพูดแค่สินค้าอย่างเดียว แต่ถ้าวันนี้เขาอยากมีรายได้พูดแค่ผลลัพธ์ของรายได้อย่างเดียว โอเค พอจะจำเรื่อง Why I join ได้ไหม สเก็ตอ่ะบอสเขียนให้น้อยหน่อยการพูดเรื่องราวตัวเองเขาเหมือน Why I join ก็คือพูดเรื่องราวตัวเองเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองมาแต่งกันดู เดี๋ยวลองมาแต่งกันดูว่าวันเนี้ยและเราจะดูเลยว่าเดี๋ยวเราให้คะแนนกันวันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะอย่าเก่งเรามาดูว่าวันนี้และเดี๋ยวเราจะเสริมช่วยกันว่าเราจะพูดยังไงให้คนมีความรู้สึกว่าอยากทำ Why I join อันที่หนึ่ง เราต้องแนะนำว่าเราอ่ะคือใคร ชื่ออ้อยนะคะ อยู่สมุทรปราการ แนะนำตัวเองว่าเราคือใคร อันที่สอง รู้จักกฤษณาได้ยังไง สั้นๆแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าพอคุยแล้วอ่ะเฮ้ยคนนี้เขาสนใจฟังเว้ยคนนี้เขาฟังแล้วมีการโต้ตอบเราค่อยใส่รายละเอียดลงไปว่ากฤษณานะดร.พีรพันธ์นะอย่างงู้นอย่างนี้ค่อยใส่ story ลงไปแต่ถ้าเขาฟังแล้วเขายังไม่สนใจไม่จำเป็นต้องใส่ story อะไรเลย นะคะแนะนำตัวเองว่าเราคือใครรู้จักกฤษณาได้ยังไง อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจสำเร็จ